สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูพืชนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องราวของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวครับในหัวข้อการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวโดยใช้สมบัติการเท่ากันครับนักเรียน นักเรียนครับพอได้ยินคำว่าสมบัติการเท่ากันปุ๊บเนี่ยนะครับเรามาทบทวนกันสักนิดนึงนะครับว่าสมบัติการเท่ากันเนี่ยนะครับ มันมีสมบัติอะไรบ้างที่จะมาช่วยเรานะครับในการที่จะมาหาคำตอบของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันนะครับนักเรียนสมบัติการเท่ากันนะครับสมบัติแรกจำได้ไหมครับคือสมบัติอะไรนั่นเองครับ สมบัติสมมาตรถูกต้องไหมครับนักเรียนครับสมบัติสมมาตรกล่าวไว้ว่าอะไรครับผม ใช่แล้วครับถ้าเรามีจำนวนสองจำนวนนะครับสมมติว่าเป็น a กับ b แล้วกันนะครับ ถ้า a เท่ากับ b โดยสมบัติสมมาตรเราก็ได้ว่า b ก็เท่ากับ a ด้วยนั่นเองถูกต้องไหมครับ อันนี้คือสมบัติสมมาตรนะครับ สมบัติการเท่ากันสมบัติต่อไปคือสมบัติอะไรครับ สมบัติถ่ายทอดถูกไหมครับผม อ่ะสมบัติถ่ายทอดกล่าวไว้ว่าอะไรครับ ถ้าเรามีจำนวนสามจำนวนถูกต้องไหมครับก็คือ a b c ถ้า a เท่ากับ b และ b เท่ากับ c นะครับมองเป็นลักษณะคล้ายๆกับการถ่ายทอดนะครับนะครับ a เท่ากับ b แล้วและ b ก็เท่ากับ c ด้วยดังนั้น a ก็จะต้องเท่ากับ c นั่นเองนะครับอันนี้คือสมบัติถ่ายทอดครับทีนี้ยังมีสมบัติการเท่ากันสมบัติอื่นๆอีกไหมครับ มีอีกถูกไหมครับเราเรียกว่าสมบัติการเท่ากันของการบวกและการคูณนะครับเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันนะครับสมบัติการเท่ากันของการบวกกล่าวไว้ว่าอะไรครับนักเรียน อ่าใช่แล้วครับถ้าเรามีนะครับจำนวนนะครับอยู่สองจำนวนก็คือ a กับ b เนาะ ถ้าเกิดว่า a กับ b เท่ากันแล้วเรามีอีกจำนวนหนึ่งคือ c เราสามารถที่จะนำ c ไปทำอะไรได้ครับ อ่าบวกทั้งสองข้างนะครับของสมการถูกต้องไหมครับ อ่ะนั่นก็คือนะครับถ้า a เท่ากับ b เราก็จะได้ว่า a บวก c ก็เท่ากับ b บวก c นั่นเองถูกไหมครับ อ่ะแล้วถ้าลบทั้งสองข้างของสมการได้ไหมครับ ก็ได้ถูกต้องไหมครับเพราะโดยสมบัติการบวกถ้าเรามองการบวกนั้นเป็นการบวกด้วยลบ c เข้าไปทั้งสองข้าง ก็อาจจะกล่าวได้อีกในหนึ่งว่าถ้า a เท่ากับ b a ลบ c ก็เท่ากับ b ลบ c ด้วยนั่นเองถูกไหมครับอันนี้คือสมบัติการเท่ากันของการบวกครับ ยังมีอีกไหมครับ มีอีกถูกไหมครับก็คือสมบัติการเท่ากันของการคูณถูกไหมครับผม อ่ะสมบัติการเท่ากันของการคูณกล่าวว่าอะไรครับ คล้ายๆกันกับสมบัติการบวกถูกไหมครับถ้าเรามีนะครับจำนวน a b c ถ้า a เท่ากับ b แล้วเราก็ได้ว่า a คูณ c ก็เท่ากับ b คูณ c นะครับ ทีนี้ถ้ามองการคูณเป็นการคูณด้วยเศษส่วนครับนักเรียนถ้าครูบอกว่านักเรียนคูณด้วยเศษหนึ่งส่วน c เข้าไปทั้งสองข้างนะครับเมื่อคูณด้วยเศษหนึ่งส่วน c เข้าไปทั้งสองข้างเราก็มองเป็น a คูณหนึ่งส่วน c ก็มองเป็น a ส่วน c ถูกไหมครับ b คูณด้วยเศษหนึ่งส่วน c ก็มองเป็น b ส่วน c ถูกไหมครับ ดังนั้นนะครับเราก็เลยได้นะครับเป็นสมบัติการคูณในรูปแบบที่เรากระทำการหารด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้างของสมการถูกไหมครับก็เลยได้ว่าถ้า a เท่ากับ b แล้วนะครับ a หารด้วย c ก็เท่ากับ b หารด้วย c ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือสมบัติการเท่ากันถูกไหมครับ ทีนี้เราจะมาพูดกันต่อในเรื่องราวของการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ อ่ะนักเรียนครับการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ครูคงต้องขอทบทวนนะครับในสิ่งที่เรียกว่าคำตอบของสมการกันสักนิดหนึ่งครับ นักเรียนครับคำตอบของสมการคืออะไรนะครับ มันคือ ใช่แล้วจำนวนที่นำไปแทนค่าลงในตัวแปรแล้วนะครับทำให้สมการเป็นจริงถูกต้องไหมครับ อ่ะนักเรียนครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะแก้สมการสักสมการหนึ่งด้วยวิธีการดั้งเดิมเราก็จะลอง หาจำนวนนะครับหลายๆจำนวนแทนลงไปจนกระทั่งเจอจำนวนที่แทนลงในตัวแปรที่อยู่ในสมการแล้วได้สมการที่เป็นจริงถูกไหมครับ อ่ะแต่มันอาจจะช้าถูกต้องไหมครับผมดังนั้น จะสามารถประยุกต์ใช้สมบัติการเท่ากันมาช่วยในการแก้สมการได้อย่างไรมาดูตัวอย่างนะครับของสมการนี้ไปพร้อมๆกันนะครับครูยกตัวอย่างนะครับให้นักเรียนแก้สมการ x ลบยี่สิบเจ็ด เท่ากับ สี่สิบสอง ครับนักเรียน เป้าหมายของเราคือเราต้องการหา ค่านะครับของ x ถูกไหมครับ แล้วจะทำยังไงดีให้เราเห็นว่านะครับค่าของ x มันเป็นเท่าไหร่ นักเรียนอาจจะพอมองเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าจำนวนที่ลบนะครับต่อหลังจาก x เนี่ยก็คือยี่สิบเจ็ดถูกต้องไหมครับ ดังนั้น จะทำอย่างไรให้ลบยี่สิบเจ็ดที่อยู่หลัง x เนี่ยนะครับถูกหักล้างหรือถูกกำจัดออกไป ก็ต้องใช้ อ่าใช่แล้วครับก็ต้องใช้การบวกด้วยยี่สิบเจ็ดเข้าไปถูกต้องไหมครับ แต่ในเรื่องราวสมบัติการเท่ากันของการบวกอ่าการบวกด้วยจำนวน ใดเข้าไปก็ตามก็ต้องบวกทั้งสองข้างของสมการถูกต้องไหมครับดังนั้นเราก็ควรจะนำยี่สิบเจ็ดมาบวกนะครับทั้งสองข้างของสมการครับ เมื่อนำยี่สิบเจ็ดบวกทั้งสองข้างของสมการแล้วข้างซ้าย จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอะไรครับ ข้างซ้ายก็ได้มาเป็น x ลบยี่สิบเจ็ดแล้วก็บวกกับยี่สิบเจ็ดถูกไหมครับส่วนข้างขวาก็จะออกมาเป็นสี่สิบสองบวกกับยี่สิบเจ็ดถูกไหมครับ นักเรียนลองสังเกตครับฝั่งซ้ายของสมการครับลบยี่สิบเจ็ดบวกยี่สิบเจ็ดนะครับผมรวมกันได้อะไรครับศูนย์ถูกต้องไหมครับพอเป็น x บวกกับศูนย์ก็เหลือ x เดียว ข้างขวาของสมการสี่สิบสองบวกกับยี่สิบเจ็ดครับบวกกันง่ายๆครับก็ได้หกสิบเก้านะครับผม แต่นะครับผมพอได้ x เท่ากับหกสิบเก้าแล้วนะครับผมอย่าลืมครับว่าสิ่งนี้เป็นคำตอบของสมการแล้วหรือยังครับ อาจจะยังไม่เป็นถูกไหมครับผมเราต้องยืนยันโดยการ เรียกว่าการตรวจคำตอบนั่นเองนะครับเพราะว่าคำตอบของสมการมันคือจำนวนที่แทนลงในสมการแล้วได้สมการที่เป็นจริงถูกไหมครับดังนั้นนะครับผมครูจะชวนนักเรียนมาร่วมกันตรวจสอบคำตอบครับตรวจสอบคำตอบอย่างไร ใช่แล้วครับก็คือแทน x ด้วยหกสิบเก้านะครับลงในสมการ x ลบยี่สิบเจ็ดเท่ากับสี่สิบสองถูกไหมครับ อ่ะแทนลงไปครับแทนลงไปในฝั่งซ้ายครับ แทนหกสิบเก้าลงใน x ฝั่งซ้ายของสมการก็จะเป็นหกสิบเก้าลบกับยี่สิบเจ็ดฝั่งขวาก็จะเป็นสี่สิบสองถูกไหมครับทีนี้นักเรียนคิดผลลัพธ์ของฝั่งซ้ายของสมการออกมาครับหกสิบเก้าลบด้วยยี่สิบเจ็ดครับได้เป็นสี่สิบสองถูกต้องไหมครับฝั่งขวาก็เป็นสี่สิบสองอยู่แล้วก็แปลว่าฝั่งซ้ายของสมการและฝั่งขวาสมการเท่ากันอย่างนี้เรียกว่าสมการที่เป็นใช่แล้วครับสมการที่เป็นจริงนั่นเองนะครับผม ในเมื่อหกสิบเก้าแทนลงในตัวแปรแล้วได้สมการที่เป็นจริงก็จะสรุปได้ว่าอะไรครับ ดังนั้นหกสิบเก้าก็จะเป็นคำตอบของสมการ x ลบยี่สิบเจ็ดเท่ากับสี่สิบสองนั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้คือตัวอย่างนะครับของการแก้สมการเบื้องต้นนักเรียนจะเห็นว่ามีการนำสมบัติ เท่ากันเท่ากันเกี่ยวกับการบวกเนี่ยนะครับเข้าไปช่วยในการหาคำตอบของสมการถูกไหมครับ ลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าเราจะสามารถนำสมบัติการเท่ากันนะครับไปช่วยในการแก้สมการได้อย่างไรนะครับกับตัวอย่างต่อไปต่อไปนี้นะครับ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับนักเรียน ครูให้แก้สมการนะครับยี่สิบสี่เท่ากับสามคูณ x ครับ อ่ะเราจะทำไงดีครับในการแก้สมการ เริ่มต้นจากเรามียี่สิบสี่นะครับเท่ากับ สามเอ็กซ์ นะครับ เพื่อนะครับผมให้มันเป็น แนวที่นะครับคล้ายๆกับข้อที่แล้วเนาะเรามักจะ เรามักจะให้ตัวแปรเนี่ยนะครับอยู่ทางข้างซ้ายของสมการถูกไหมครับ a ยี่สิบสี่กับ สามเอ็กซ์ นะครับถ้าจะสลับฝั่งทำได้ไหมครับ ทำได้ถูกไหมครับโดยสมบัติอะไรครับนักเรียนสมบัติสมมาตรถูกต้องไหมครับถ้าเรามียี่สิบสี่เท่ากับ สามเอ็กซ์ โดยสมบัติสมมาตรก็ได้ว่า สามเอ็กซ์ ก็เท่ากับยี่สิบสี่ ถูกไหมครับ อ่ะทีนี้เราทำคล้ายๆข้อที่แล้วครับก็คือเรา ใช่แล้วครับทำฝั่งที่มี x เนี่ยให้เหลือ x ตัวเดียวครับ a มันมีสามคูณกับ x อยู่ทำอย่างไรให้สาม ถูกกำจัดออกไปครับ อ่าใช่แล้วครับนักเรียนอาจจะนะครับผมลองประยุกต์ใช้สมบัติการเท่ากันของการคูณถูกไหมครับผมคูณด้วยอะไรเข้าไปดีครับ คูณด้วยอ่าเศษส่วนเศษหนึ่งส่วนสามถูกไหมครับคูณเข้าไปทั้งสองข้างเมื่อคูณเข้าไปนะครับข้างซ้ายของสมการก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ คูณกับเศษหนึ่งส่วนสาม ฝั่งขวาของสมการก็จะเป็นยี่สิบสี่คูณกับเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ จากนั้นนะครับผม สาม เอ็กซ์ คูณกับเศษหนึ่งส่วนสามนะครับก็จะมีการตัดทอนกันถูกไหมครับก็จะเหลือแค่ x เดียวส่วนฝั่งขวาของสมการยี่สิบสี่คูณกับหนึ่งส่วนสามนะครับก็ได้ออกมาเป็นแปด แปดเป็นคำตอบของสมการแล้วหรือยังครับ อ่าต้องผ่านกระบวนการอะไรกันครับ ตรวจคำตอบถูกไหมครับผมดังนั้นนะครับเราก็จะนำแปดเนี่ยนะครับไปตรวจสอบคำตอบโดยการเราลองแทนแปดนะครับลงในตัวแปร x นะครับผมเมื่อแทนแปดลงในตัวแปร x ของสมการแล้วนักเรียนก็จะได้ อ่าฝั่งซ้ายมันเป็นยี่สิบสี่อยู่แล้วถูกต้องไหมครับฝั่งขวาที่เป็นสามคูณ x เมื่อแทนแปดลงใน x ก็จะเป็นสามคูณ x ถูกไหมครับ อ่าคำนวณต่อนะครับฝั่งซ้ายเป็นยี่สิบสี่นะครับก็ลอกลงมาฝั่งขวาสามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ฝั่งซ้ายของสมการก็ยี่สิบสี่ฝั่งขวาของสมการก็ยี่สิบสี่อย่างนี้เรียกว่า สมการที่เป็นจริงถูกต้องไหมครับเพราะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับเราเลยสรุปได้ว่าอะไรครับ แปดก็จะเป็นคำตอบของสมการยี่สิบสี่เท่ากับ สาม เอ็กซ์ นั่นเองครับนักเรียน นักเรียนครับจากตัวอย่างที่ผ่านมานักเรียนจะสังเกตว่านะครับเรามีการนำสมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการบวกและก็การคูณมาใช้ในการแก้สมการถูกไหมครับ ทีนี้นะครับครูอยากจะชี้ให้นักเรียนเห็นนิดนึงว่านะครับเมื่อนะครับมีการใช้สมบัติการบวกหรือการคูณก็ดีที่เป็นลักษณะการบวกด้วยจำนวนลบหรือการคูณด้วยเศษส่วนนะครับเราอาจจะมองเป็นการลบด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้างหรือจะมองเป็นการหารด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้างไปเลยก็ได้นะครับเพื่อเป็นการรวบรัดขั้นตอนนะครับผม ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับที่มีการใช้นะครับสมบัติทั้งการบวกทั้งการคูณนะครับที่ผสมผสานกันในตัวอย่างต่อไปกันมาช่วยกันแก้สมการในตัวอย่างต่อไปกันนะครับ ตัวอย่างต่อไปครับนักเรียนครูยกตัวอย่างนะครับเป็นสมการยี่สิบเจ็ดนะครับเท่ากับสิบห้าบวกเศษสามส่วนสี่คูณ x นะครับผม อ่ะมาช่วยครูนะครับว่าเริ่มต้นนะครับผมเราจะแก้สมการนี้กันอย่างไรดีนะครับผม เราจะเห็นว่าแนวทางในการแก้สมการนะครับเพื่อนำไปสู่การได้มาซึ่งคำตอบของสมการเนี่ยนะครับเราจะต้องเป็นไงครับพยายามใช่ไหมครับ ขจัดหรือกำจัดนะครับจำนวนที่มันอยู่ในฝั่งเดียวกันกับ x ถูกไหมครับผมดังนั้นนักเรียนคิดว่าเริ่มต้นในที่นี้เนี่ยเราควรทำยังไงก่อนครับ สังเกตครับ ครูสังเกตเห็นมีสิบห้านะครับบวกอยู่หน้าเศษสามส่วนสี่คูณ x ถูกไหมครับดังนั้นเพื่อกำจัดสิบห้านะครับออกไปนักเรียนคิดว่าเราควรทำอย่างไรทั้งสองข้างของสมการดีครับ ควรจะ ลบ ออกด้วยสิบห้าถูกไหมครับนำสิบห้าเนี่ยลบออกทั้งสองข้างสมการนะครับผม ดังนั้นครับ เมื่อเรานำสิบห้านะครับมาลบทั้งสองข้างของสมการแล้วเนี่ยนะครับผมนักเรียนจะได้อะไรออกมาครับผม ฝั่งซ้ายที่เป็นยี่สิบเจ็ดถูกไหมครับพอลบด้วยสิบห้านะครับก็จะกลายเป็นยี่สิบเจ็ดลบด้วยสิบห้าส่วนฝั่งขวาสมการนะครับที่เป็นสิบห้าบวกเศษสามส่วนสี่คูณ x ก็ลบต่อด้วยสิบห้าถูกไหมครับคำนวณผลลัพธ์กันก่อนครับข้างซ้ายของสมการครับยี่สิบเจ็ดลบด้วยสิบห้าได้เป็นสิบสองถูกไหมครับ ส่วนฝั่งขวาของสมการครับนักเรียนเห็นไหมครับ สิบห้าแล้วก็ลบสิบห้าที่อยู่ด้านหลังนะครับผมเนื่องจากการบวกมันมีสมบัติสลับที่ถูกไหมครับดังนั้นนักเรียนนึกภาพตามนะครับถ้าเราสลับนะครับ สลับที่การบวกนะครับของสิบห้าบวกเศษสามส่วนสี่คูณ x เนี่ยเป็นเศษสามส่วนสี่คูณ x แล้วบวกสิบห้า สิบห้ากับลบสิบห้ามันก็จะลบกันเป็นศูนย์ถูกไหมครับก็คือมันหักล้างกันนั่นเองครับดังนั้นฝั่งขวาของสมการก็เลยเหลือสามส่วนสี่คูณ x นั่นเองนะครับ โอเคครับเอ๊ะทำยังไงต่อดีครับเราอยากได้ x ถูกไหมครับ เราสังเกตครับว่า สิ่งที่คูณนะครับอยู่กับ x เนี่ยคือเศษสามส่วนสี่ถูกไหมครับดังนั้นเราค่อยๆนะครับผมครูจะทำให้นะครับตัวส่วนนะครับที่เป็นสี่เนี่ยมันถูกกำจัดออกไป เราควรทำยังไงดีครับเพื่อให้ตัวส่วนที่เป็นส่วนสี่เนี่ยถูกกำจัดออกไปครับ ควรใช้สมบัติการเท่ากันของการคูณถูกไหมครับผมเราคูณอะไรเข้าไปทั้งสองข้างดีครับคูณด้วยคูณด้วยสี่ใช่แล้วครับดังนั้นนะครับครูก็จะคูณด้วยสี่นะครับทั้งสองข้างของสมการเมื่อคูณด้วยสี่ทั้งสองข้างของสมการเราก็จะได้ว่านะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นสิบสองคูณด้วยสี่ฝั่งขวาของสมการก็จะเป็นเศษสามส่วนสี่ x แล้วคูณด้วยสี่ถูกไหมครับ เห็นการตัดทอนไหมครับผมสี่ที่เป็นตัวส่วนนะครับกับสี่ที่คูณด้านหลังนะครับผมตัดทอนกันปุ๊บ ข้างขวาของสมการนะครับก็จะเหลืออะไรครับสามคูณ x ส่วนข้างซ้ายของสมการครับสิบสองคูณสี่ได้สี่สิบแปดเราก็เลยได้สมการนะครับที่เป็นผลลัพธ์จากบรรทัดด้านบนนะครับเป็นสี่สิบแปดเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ครับ โอเคครับเมื่อเราได้สี่สิบแปดเท่ากับ สาม เอ็กซ์ แล้วนะครับผมนักเรียน นะครับเราใกล้จะได้ค่า x แล้วครับเหลือเพียงแค่อะไรครับอ่ากำจัดสามที่คูณอยู่กับ x เนี่ยออกไปเอ๊ะสามที่คูณอยู่กับ x จะทำอย่างไรดีให้มันถูกกำจัดออกไปครับเราก็ต้อง ใช่แล้วครับหารด้วยสามทั้งสองข้างสมการถูกไหมครับผมดังนั้นนะครับถ้าเรานำสามหารทั้งสองข้างของสมการนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับข้างซ้ายของสมการนะครับก็จะเป็นสี่สิบแปดหารด้วยสามข้างขวาสมการก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ หารด้วยสามถูกต้องไหมครับ ข้างซ้ายของสมการครับสี่สิบแปดหารด้วยสามได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ครับ ออกมาเป็นสิบหกถูกไหมครับข้างขวาสมการ สาม เอ็กซ์ หารด้วยสามมีการตัดทอนถูกไหมครับก็เลยเหลือแค่ x เดียวถูกไหมครับผมทีนี้นะครับใช้สมบัติสมมาตรนิดนึงครับเขียนให้ตัวแปรนะครับ ขึ้นมาก่อนที่ฝั่งซ้ายนะครับสิบหกเท่ากับ x โดยสมบัติสมมาตรก็จะเขียนได้ใหม่เป็น x เท่ากับสิบหกนะครับผม ทีนี้นักเรียนครับพอเราได้ x เท่ากับสิบหกปุ๊บจะสรุปได้เลยไหมครับว่าสิบหกเป็นคำตอบสมการ ยังไม่ได้เลยถูกไหมครับเพราะมันต้องผ่านการนำสิบหกไปตรวจสอบก่อนว่ามันเป็นคำตอบของสมการจริงหรือไม่ถูกไหมครับ ทำยังไงดีครับ ก็ต้องนำสิบหกนะครับลองแทนในตัวแปร x นะครับในสมการยี่สิบเจ็ดเท่ากับสิบห้าบวกเศษสามส่วนสี่คูณ x ถูกไหมครับช่วยคุณครูแทนหน่อยนะครับ เมื่อเราแทนนะครับสิบหกลงในสมการแล้วเนี่ยนะครับผมข้างซ้ายของสมการนะครับก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมถูกไหมครับข้างขวาของสมการนะครับก็จะกลายเป็นสิบห้า บวกเศษสามส่วนสี่คูณกับสิบหกถูกไหมครับ คำนวณค่าฝั่งขวาของสมการนะครับฝั่งขวาของสมการตรงที่เป็นเศษสามส่วนสี่คูณกับสิบหกนะครับนักเรียนตัดทอนก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็นนะครับผมสี่ตัดทอนสิบหกก็ได้สี่ สี่คูณสามก็เป็นสิบสองนะครับก็เลยเป็นสิบห้าบวกสิบสอง สิบห้าบวกกับสิบสองได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเจ็ดถูกไหมครับผมดังนั้นฝั่งขวาของสมการก็ได้ยี่สิบเจ็ดฝั่งซ้ายของสมการก็เป็นยี่สิบเจ็ดอยู่แล้วถูกไหมครับดังนั้นยี่สิบเจ็ดเท่ากับยี่สิบเจ็ดทั้งสองข้างสมการเท่ากันอย่างนี้เรียกว่าสมการเป็นอะไรครับสมการเป็นจริงนั่นเองนะครับแล้วเราสรุปอะไรต่อได้ครับ เราก็จะสรุปได้ว่าดังนั้นนะครับสิบหกที่เราหามาได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นคำตอบของสมการยี่สิบเจ็ดเท่ากับสิบห้าบวกกับเศษสามส่วนสี่คูณ x นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือนะครับกระบวนการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่ามีการใช้นะครับสมบัติการบวกก็ดีสมบัติการคูณก็ดีนะครับทั้งสองข้างของสมการจนกระทั่งเราได้ค่าของตัวแปร x แล้วเราก็นำค่าของตัวแปร x นะครับมา สำรวจตรวจสอบว่ามันเป็นคำตอบของสมการหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างของการแก้สมการนะครับ นักเรียนครับครูมีกิจกรรมนะครับให้เรียนได้ลองทำกันนะครับผมอยากให้นักเรียนนะครับลองแบ่งกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มละ สี่ถึงห้า คนแล้วกันนะครับผมแล้วร่วมกันนะครับสร้างโจทย์เกี่ยวกับการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ สักสองข้อแล้วกันนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้นักเรียนนะครับลองแลกกับเพื่อนกลุ่มอื่นนะครับให้เพื่อนกลุ่มอื่นเนี่ยนะครับลองแก้สมการนะครับที่เราเป็นคนตั้งโจทย์นะครับผมจากนั้นนะครับเอามาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ร่วมกันสำรวจตรวจสอบคำตอบนะครับผมอ่ะครูให้เวลานักเรียนลองทำกิจกรรมครับ หลังจากนักเรียนนะครับได้ลองทำกิจกรรมแล้วนะครับผม นักเรียนลองดูสิครับว่านักเรียนได้ข้อสรุปอะไรหรือว่าได้ความรู้ความเข้าใจนะครับอะไรที่ได้จากกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะครับผมสมมุติว่านะครับมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะครับอ่ะตั้งโจทย์นะครับให้ครูพฤษเนี่ยนะครับลองแก้สมการนะครับโจทย์ที่เพื่อนเขาส่งมาเนี่ยนะครับเป็นสมการเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดคูณกับ สิบสาม เอ็กซ์ บวก สี่สิบสี่ เท่ากับ สามสิบห้า ครับ มีใครอยากจะช่วยครูพืชแก้สมการนี้ไหมครับ เรามาช่วยกันนะครับว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราควรจะ ทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผม เป้าหมายของเรานะครับเราต้องพยายามอะไรครับ กำจัดจำนวนที่อยู่ในฝั่งเดียวกันกับตัวแปร x ถูกต้องไหมครับผมงั้นอันดับแรกครับเราควรทำอย่างไรก่อนดีครับนักเรียน นักเรียนเห็นสิ่งที่อยู่นอกวงเล็บไหมครับก็คือเศษหนึ่งส่วนสองที่คูณอยู่ข้างหน้านะครับผมเอ๊ะถ้าครูถามว่าทำอย่างไรให้เศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยถูกกำจัดออกไปนักเรียนก็ต้อง ใช่แล้วครับใช้สมบัติการเท่ากันของการคูณถูกไหมครับโดยการ คูณสองเข้าไปถูกไหมครับงั้นเรานำสองนะครับคูณทั้งสองข้างของสมการนะครับ เมื่อนำสองคูณทั้งสองข้างของสมการนะครับ ฝั่งซ้ายของสมการนะครับนักเรียนก็จะได้เป็นนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองนะครับที่คูณอยู่กับ สิบสาม เอ็กซ์ บวก สี่สิบสี่ แล้วทั้งหมดเนี่ยคูณกับสองนะครับส่วนฝั่งขวาสมการก็จะเป็น สามสิบห้า คูณกับสองนะครับ ถ้าเรานะครับคิดคำนวณฝั่งซ้ายของสมการออกมานะครับในส่วนที่อยู่ในวงเล็บเรายังไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับแต่ส่วนที่คูณอยู่หน้าวงเล็บคือเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เมื่อนำหนึ่งส่วนสองนะครับจัดกลุ่มไปคูณกับสองที่อยู่ด้านหลังนะครับผมมันจะเกิดการอ่าใช่แล้วครับตัดทอนกันถูกไหมครับเหลือหนึ่งแล้วมาคูณกับผลบวกที่อยู่ในวงเล็บก็ได้เป็นนะครับ สิบสาม เอ็กซ์ บวก สี่สิบสี่ ส่วนฝั่งขวาสมการก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ สามสิบห้า คูณกับสอง ก็ได้ผลลัพธ์มาเป็น เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ ทีนี้เราทำยังไงต่อดีครับนะฮะเหลือ สิบสาม เอ็กซ์ บวก สี่สิบสี่ เท่ากับ เจ็ดสิบ ละเราก็ต้องอ่าใช่แล้วครับกำจัด สี่สิบสี่ ออกไปถูกไหมครับจะกำจัด สี่สิบสี่ ออกไปทำอย่างไรดีครับผมก็ อ่าใช่แล้วครับทำการนำ สี่สิบสี่ นะครับลบออกทั้งสองข้างของสมการถูกไหมครับเมื่อฝั่งซ้ายนะครับผมถูกลบออกนะครับทั้งสองข้างด้วย สี่สิบสี่ เนี่ยนะครับผมก็จะกลายเป็น สิบสาม เอ็กซ์ บวก สี่สิบสี่ แล้วลบกับ สี่สิบสี่ ฝั่งขวาสมการที่เป็น เจ็ดสิบ เมื่อลบ สี่สิบสี่ เข้าไปนะครับก็จะเป็น เจ็ดสิบ ลบกับ สี่สิบสี่ นะครับผมคำนวณค่านะครับแบบตรงไปตรงมานะครับฝั่งซ้ายของสมการ สี่สิบสี่ ลบ สี่สิบสี่ ก็เป็น ศูนย์ ถูกไหมครับ สิบสาม เอ็กซ์ บวก ศูนย์ ก็เหลือ สิบสาม เอ็กซ์ ส่วนฝั่งขวาสมการที่เป็น เจ็ดสิบ ลบ สี่สิบสี่ นักเรียนหาผลลบง่ายๆครับก็ออกมาเป็น ยี่สิบหก นะครับผม เอาละใกล้จะได้ค่าของตัวแปร x ละทำอีกขั้นหนึ่งครับไหนลองช่วยกันนิดนึงครับว่าการจะได้มาซึ่งค่า x จะคุณครูจะต้องทำไงดีครับจะต้องอ่าใช่แล้วครับนำสิบสามใช่ไหมครับหารทั้งสองข้างของสมการถูกไหมครับเมื่อนำสิบสามหารทั้งสองข้างของสมการก็ได้ออกมาเป็นอะไรครับ ฝั่งซ้ายก็ได้เป็น สิบสาม เอ็กซ์ หารด้วย สิบสาม ฝั่งขวาสมการก็เป็น ยี่สิบหก หารด้วย สิบสาม ถูกไหมครับ ฝั่งซ้ายนะครับนักเรียนสังเกตครับมีการตัดทอนนะครับสิบสามตัดทอนกับสิบสามไปก็เหลือ x เดียวนะครับผมส่วนฝั่งขวาสมการยี่สิบหกหารด้วยสิบสามก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสองนะครับผมงั้นเราได้ x เท่ากับสอง เมื่อเราได้ x เท่ากับสองแล้วนะครับผมก็น่าจะพอเดาได้ว่าสองเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นคำตอบของสมการถูกไหมครับแต่สิ่งที่จะมายืนยันว่าสองเป็นคำตอบสมการนี้จริงเนี่ยนะครับนักเรียนต้องทำยังไงก่อนครับนักเรียนต้อง อ่าตรวจคำตอบนะครับตรวจสอบว่ามันเป็นคำตอบของสมการจริงๆหรือไม่ถูกไหมครับโดยการอะไรครับนักเรียนโดยการอ่าลองนำสองเนี่ยนะครับแทนลงในสมการที่เป็นตัวโจทย์ถูกต้องไหมครับดังนั้น ครูก็จะแทนนะครับ x ด้วยสองเนี่ยนะครับ ลงในสมการโจทย์นะครับผมพอแทน x ด้วยสองลงไปแล้วนะครับนักเรียนจะได้อะไรออกมาครับ ฝั่งซ้ายของสมการนะครับที่เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ สิบสาม เอ็กซ์ บวกสี่สิบสี่เนี่ยนะครับผมเมื่อแทนสองลงไปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ถูกไหมครับแล้วก็เท่ากับฝั่งขวาก็คือสามสิบห้านะครับ ช่วยกันคำนวณค่านะครับดูในวงเล็บก่อนนะครับผมในวงเล็บนะครับเป็นสิบสามคูณกับสอง สิบสามคูณกับสองได้เท่าไหร่ครับผม ได้ยี่สิบหกถูกไหมครับแล้วมันก็บวกต่อด้วยสี่สิบสี่ นะครับอันนี้ข้างซ้ายของสมการนะครับ คำนวณค่าต่อครับในวงเล็บ ตอนนี้เป็นยี่สิบหกบวกกับสี่สิบสี่แล้วนักเรียนครับนำยี่สิบหกบวกกับสี่สิบสี่ได้เท่าไหร่ครับได้ เจ็ดสิบถูกต้องไหมครับ เจ็ดสิบนะครับมีเศษหนึ่งส่วนสองคูณอยู่ข้างหน้าเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับเจ็ดสิบก็จะออกมาเป็น ใช่แล้วครับสามสิบห้าส่วนฝั่งขวามันก็สามสิบห้าอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ แต่ในบรรทัดสุดท้ายสะท้อนให้เราเห็นว่านะครับ ฝั่งซ้ายของสมการและฝั่งขวาของสมการต่างก็เท่ากับสามสิบห้าเหมือนกันนั่นเองถูกไหมครับดังนั้นแบบนี้เราเรียกว่าสมการเป็นอะไรนะครับสมการเป็นจริงถูกไหมครับ เราแทนสองลงในตัวแปรของสมการและเราได้สมการที่เป็นจริง แบบนี้เราจะสรุปได้ว่าอะไรครับนักเรียน อ่าใช่แล้วครับเราก็จะสรุปได้ว่าดังนั้นสองเนี่ยก็จะเป็นคำตอบของสมการเศษหนึ่งส่วนสองคูณ สิบสาม เอ็กซ์ บวกสี่สิบสี่เท่ากับสามสิบห้านั่นเองนะครับ นักเรียนครับจากกิจกรรมที่ผ่านมาและจากตัวอย่างที่ครูได้ยกให้นักเรียนเห็นนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามันมีเครื่องมือนะครับที่เรียกว่าสมบัติการเท่ากันนะครับเกี่ยวกับการบวกและการคูณที่ค่อนข้างจะใช้บ่อยในการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวถูกไหมครับ ดังนั้นนะครับผมเพื่อเป็นการเน้นย้ำนะครับเรามาร่วมกันสรุปความรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับสมบัติการบวกนะครับและก็สมบัติการคูณนะครับครูเริ่มต้นที่สมบัติการบวกก่อนนะครับนักเรียนนักเรียนบอกครูหน่อยครับว่าสมบัติการบวกนะครับกล่าวไว้ว่าอย่างไรครับ อ่าใช่แล้วครับถ้าเรามีนะครับจำนวนสองจำนวนที่เท่ากันนะครับเราสามารถนำอีกจำนวนนะครับมาบวกแต่ละจำนวนที่เท่ากัน ได้นะครับผมซึ่งสมบัติการบวกตัวนี้เราอาจจะเรียกเต็มๆว่าสมบัติการเท่ากันของการบวก นะครับทีนี้นักเรียนสังเกตไหมครับว่าในในบางตัวอย่างเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ได้นะครับบวกทั้งสองข้างของสมการแบบทุกๆตัวอย่างเลยถูกไหมครับอาจจะมีการ ลบด้วยจำนวนเดียวกันทั้งสองข้างของสมการเข้าไปด้วยถูกไหมครับ อาจจะกล่าวนะครับ การดำเนินการที่เป็นการลบเนี่ยเข้าไปกับสมบัติการบวกเข้าไปด้วยก็ได้นะครับผมก็อาจจะกล่าวได้ว่าถ้ามีจำนวนสองจำนวนที่เท่ากันนะครับผมนักเรียนสามารถนำอีกจำนวนนะครับมาลบแต่ละจำนวนที่เท่ากันได้นะครับผมซึ่งก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากันนั่นเองนะครับ อันนี้คือสมบัติการบวกนะครับผม ทีนี้อีกอันนึงนะครับมาร่วมกันสรุปความรู้ในอีกสมบัติหนึ่งก็คือสมบัตินะครับการคูณนะครับผมสมบัติการคูณนะครับกล่าวไว้ว่าอย่างไรครับ ใช่แล้วครับ ถ้าเรามีนะครับจำนวนที่เท่ากันสองจำนวนนะครับผม เราสามารถนำอีกจำนวนนะครับมาคูณแต่ละจำนวนที่เท่ากันนะครับได้โดยที่ผลลัพธ์มันยังคงเท่ากันเหมือนเดิมอยู่ถูกไหมครับอย่างนี้เราเรียกว่าสมบัติการคูณหรือถ้าเราเรียกสมบัตินี้เต็มๆอาจจะเรียกว่าสมบัติการเท่ากันของการคูณก็ได้ นะครับ ถ้าขยายสมบัติการคูณออกไปนะครับนักเรียนจะเห็นว่าในตัวอย่างที่ผ่านมาครูมีการ หารด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้างของสมการถูกไหมครับ งั้นถ้าพูดการหารนะครับเข้าไปในสมบัติการคูณด้วยเราอาจจะกล่าวได้ว่าเมื่อเรามีจำนวนสองจำนวนนะครับที่เท่ากันเราสามารถนำอีกจำนวนนะครับ แต่จำนวนนี้ต้องไม่ใช่ศูนย์นะครับสามารถนำอีกจำนวนที่ไม่ใช่ศูนย์เนี่ยมา หารแต่ละจำนวนที่เท่ากันนั้นได้โดยที่ผลลัพธ์ยังคงนะครับเท่าเดิมอยู่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือสมบัติการเท่ากันนะครับเกี่ยวกับการบวกและการคูณที่เราใช้ในการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับผมหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมแล้วก็ได้สรุปความรู้ร่วมกันไปแล้วนะครับผมข้อสรุปต่างๆความรู้ความเข้าใจที่นักเรียนค้นพบนะครับครูอยากจะให้นักเรียนนะครับลองเขียนแล้วนำไปแลกเปลี่ยนนะครับกับเพื่อนๆนะครับผมอาจจะนำความรู้ความเข้าใจที่เรียนได้นะครับผมไปแบ่งปันไปสอนเพื่อนที่เขายังไม่เข้าใจ ในเรื่องราวของการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนี่ยนะครับให้เขาเข้าใจ การแก้สมการในลักษณะแบบนี้นะครับให้เข้าใจมากขึ้นนะครับผมสำหรับนะครับหัวข้อการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวโดยใช้สมบัติการเท่ากันในคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ